หนึ่ง เอ้ยโอ้
โอ้โห
โอ้ยเมาหยิดแม่
เดี๋ยวก็ตอบ
สวัสดีครับผม ครับผม วันนี้พวกเราโอน่า
อ้าวไม่ใช่
วันนี้พวกเราจะไม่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 
เราอะไรอ่ะเราอะไรอ่ะ เราอะไรอ่ะ
ไม่ใช่
มันไม่ใช่มันไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้โห
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับผมไม่ใช่ครับ สวัสดีครับผมวันนี้พวกเรา The Drunken อยู่กับนายพวกเราในพวกเราในรายการอย่าหาทำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอสัตว์ช่างยังพูดถูกอันนี้พูดถูกไอ้เหี้ย
โอเคครับผมโอเคครับผมโอเคครับ
อยู่กับในรายการอย่าหาทำ อี พี สามครับผม อี พี สามครับผม อี พี สามผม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 
ลุงลุงตัวออกไป ลุงลุงตัวออกไป
มึงตู่เหี้ยอะไรไอสัตว์ แล้วก็บินไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
วันนี้พวกเราจะมาเล่นเกม เออก็ไม่มีเกมอะไรนะครับ แต่ว่าวันนี้เป็นวันว่างๆของพวกเราพวกเรานึกเกมไม่ออกนึกคอนเทนต์ไม่ออกอย่าหาว่าเลียนแบบเขาเลยครับก็เลียนแบบไปแหละเห็นพี่หัวหน้าเขาทำเกมที่เป็นแอปเปิลแท็บตามร่างกายของพวกเราเนี่ยอยากลองทำดูว่ามันจะเจ็บขนาดไหนเขา acting หรือเปล่า หรือเจ็บจริง อยากลองดูตามเราชมครับผม โอเคครับผมงั้นตอนนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มจับฉลากกันนะครับจับว่าใครจะได้ส่วนต่างๆไหนของตรงไหนของร่างกายนะครับผม เริ่มจากที่นนท์จีจานก่อนนนท์จีจานจะได้อะไรครับผม
ครับ อยากได้หน้าอกครับ
อุ้ยของแท้เลยนั่นน่ะ
อ๋อเอาอยาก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 เจ็บอ่ะครับผมอ่ะ
ของของ ยิ้มให้กล้องทีหนึ่งครับผมยิ้มหวานให้กล้องทีหนึ่ง
ไม่พูดมาก ไม่พูดมากครับผม
It's the motherfucking D O double G.
เปิดพร้อมกันก็ได้
อ่ะ
อ่า
ฟาร์เมอร์ ผม แล้วก็ตะกล้อง อ่ะตะกล้อง
กล้องแล้วกล้องจบ เดี๋ยว อืม
เอาผมผมเปิดคนแรกเอง
อ่าคนแรก คืออะไรบอลยังหมันครับผม
แฮ่แฮ่ แฮ่เฮียอะไรวะต้นแขนนะผม
อ้าวต้นแขนไปแล้ว
มาดิครับ
ขี้ไม่ออก
ขานะครับขา
โอ้โห ของดีอยู่
ผมครับผม
สวัสดีครับผมนนท์กีจัดเอา
อยู่กับพี่อะไรบ่อยนักหนา
ผมไม่ใช่ นี่ครับเอาต้นขาครับ
ตลกตลกเลย
เกาหลีปะเนี่ย
ครับผมต้นขานะผม
เกาหลียังวะ
ฟุกสี่สิบนะครับ นี่ครับผม ดูนะครับ
ไหนเอาต้นขา
นักร้องนำ
นี่ครับผม
รีดนะ
แกนครับ เอาผม
มาครับผม
พูดโดนอะไรวะเนี่ย
ครับผม บักเจิด
โดนอะไรครับโดนอะไรครับ หยังหยัง
ตอนนี้เหรอ
หน้าอก
มันต้อง
สัตว์เอ้ย สัตว์เอ้ย คนแรกนะครับ หน้าอก จัดไป เฮ้
ไอสัตว์ไม่ใช่
ซ้อมไหมซ้อมไหม
เดี๋ยวยังวะ ไม่ต้องแปลกแรงนะผมพอมันจะแรงเกินไปอ่ะ
หนึ่ง
ไม่อยู่แรง
โอ้โหเฮียกะกาแบบเอาแม่งทะลุเลยไอ้เฮีย
ฝังใน เกิน
หนึ่ง
โอ้ยเสียวแทน
โอ้
หนึ่งสองสาม
จาน
ยังหยอกหยอกอันนี้หยอก เอาจริงนะ หนึ่ง
โอ้โห
ขา
โอ้ย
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 ไอ้เหี้ยฟังไว้เนี่ย
โอ้ย
ไอ้เหี้ยแทงไม่เข้าบอก
โอ้ย
รอยสักไม่ได้เชี่ย
โอ้ย
เหี้ย
เอาบอกดีเฮียร้อยเฮียอะไรเราสัตว์
โอ้ย
เอาข้างหนึ่งเลยข้างหนึ่งข้างหนึ่งเลยปักให้เลย
เอาครับ
อ๋ออย่าทายไม่ต้องนะเนี่ย
นับนับนับหนึ่งหนึ่งถึงสามนะครับผม หนึ่ง นับนับหนึ่งหนึ่งถึงสามนะครับผม หนึ่ง
หนึ่งยังไม่ยังไม่
เสียวอยู่ไหน
แต่ก็ โอ้โห
ใกล้ใกล้
ปีนี้กลายปีหน้า
ใกล้ใกล้
อะไรนะ
ใกล้
ของแท้นะครับผมบอกเลยนะ
โอ้โหของแท้เนี่ยของแท้ของปลอมไหมเนี่ยติดกระบายสีเนี่ยแดงแป๊ดเลย
สัก
อย่าทำ
ยัง
อย่า
ยัง ยังไม่เอาออกอีก
ยัง อ้าวยังไม่ออก จะออกไงวะ ไปหาหมอไหมเนี่ย
นับหนึ่งสามนะหนึ่งหนึ่ง
เอามันนี่เอ็มคอบอกเลยอ่ะ อย่าทาอย่าทา
อ๋อ
อันหนึ่งอันหนึ่ง หนึ่ง สองสาม
อุ้ย
โอ้ย
เองเอาคอก็มา
โอ้ย
เฮียเรากลับไอ้เหี้ย
ครับครับครับพอแล้ว
กลับกลับกลับไอ้เหี้ยกลับกลับกลับไอ้เหี้ยกลับกลับ
อ้าว
พอแล้วพอแล้วทำแค่นี้พอทำเยอะ
ชิบ หายละ
แยกย้าย
สอง อย่าหาทำนะครับ
มันยังว่างครับผม ท่อนแขน
ทำแขน
กูรอกัดกัดผ้าเลยกู
กระจอกเกินเป็นผมนะ
ทำไมครับ
แม็กไข่อ่ะ
แม็กไข่
เกิน
ไข่ไก่ที่กินมานั้น
ไม่เนี่ยไข่โป่ง
เอาปลาล่า
มาใช่เอาจริงกูกลัวจริงนะกูกลัวเข็มจริงไอ้สัตว์ดูหน้ากูนะดูหน้ากูจริงจริงจริงจังนะไอ้เหี้ย
เออเออกูกู เออมากูกลัวมึง
จริงจังจริงจังมึงไม่จริงจังกับกูเลยนะไอ้เหี้ย
เก็บไปเนี่ยเก็บกันยังไงยังไง
มา
ยังเปลี่ยนเปลี่ยนมัน
อ่ะ
เปียบ
เปียบ
ไอ้เหี้ยกูเจ็บจริงยังมาหาทำไอ้เหี้ยกูเอากูกลัวจริงนะไอ้เหี้ยกูเป็นลมนะอันเนี้ย
เออ
ผมจะทาผมทา
เรียกโรงพยาบาลเลยครับวันนี้
เอาพอไหมครับนำหนึ่งสาม
อู้เหี้ยกูกลัวจริงเนี่ย
โอเคไหมพี่
อู้ไม่ไหวว่ะ จริงกลัวกลัวจริงนะเพื่อนเอาเอาจริงนะ
เอาเลยเอาดิ เอาดิ
เอาเอามาดิ
ฮะ
เอาดิ
กูไม่กลัวหรอก กูเคยกลัวไหน
กลัวที่ไหน
หนึ่ง สองสามสามสามเอา
เฮ้ย
เหี้ยโอ้ยเหี้ยเลือดออกเลือดออกมาดูดูเลือดออกเหี้ย เอายังยังไม่ใช่มึงเอาไอ้เหี้ยเอามายืนเหี้ยอะไรตรงนี้มึงบ้าปะเนี่ยไอ้เหี้ย
เอาไปไหนอะ
โดนอีกแล้วครับผมโดนอีกแล้วครับผม
อ่านับหนึ่งถึงสามนะ กัดพันเลย หนึ่ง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  หนึ่ง
โอ้โห
หนึ่งอันนี้อันนี้หนึ่งครับ อันนี้หนึ่งเอามาหนึ่ง หนึ่งอันนี้หนึ่งครับ
โอ้โหหนึ่งพองเลยเฮียแม่ง
หนึ่ง
ไม่งั้นไม่นับถึงสามถึงสองเนี่ยอะไรเนี่ยลำเดียว
นับนับหนึ่งถึงล้าน
หนึ่งล้าน
ไปออก
หนึ่งสอง
โอ้โหโอ้โหโอ้โหปวดปวดปวดไอ้เหี้ย
บอกจะมา
อุ้ยอะกูดึงเองเลย
ตุ้มมาตุ้มมา
เฮ้ย
โอ้
โอ้โห
เลือดเลือดเอ้ยเลือดดำเลือดชั่วนี่
เอาเช็ดเช็ดเสื้อเสื้อ
ชิบหายแล้ว
นับเกี่ยวไม่นับหนึ่งสามเลยเดี๋ยวกูนับหนึ่งสามเลย
เฮ้ยเมื่อกี้ทดสอบเนาะทดสอบ
หนึ่งสองสาม
ทดสอบเมื่อ
เอาดีเอาดีครับเอาดี
กี้เมื่อกี้ไม่ได้เอาจริงไง
พร้อมพร้อม
นับหนึ่งถึงสามเอา หนึ่ง หนึ่ง
โอ้
เอาไอ้เชี่ยสามไปไหนแล้ว
พร้อม
นับ หนึ่งถึงสามเอา หนึ่งเอา หนึ่ง
อุ้ยไม่เอาเลยเหี้ยเดี๋ยว
ไม่เอา
เอาไม่เอาออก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 
อุ้ยเอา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  เอา
ยังไม่ออกอีก
ไม่เอา
อันนี้อันนี้ไม่เอาครับ
เต็มหน้าดิ
อันนี้ไม่เอา
โอ้
เรียกเต็มหน้า
อ่ะ
ย
โอ้โหเลือดคนเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับอันนี้อันนี้ไม่เอาครับอันนี้แค่หนึ่งเดี๋ยวเรายังไม่นับหนึ่งครับ
เหี้ยอะไรโอ้ย
อ้าวคนต่อไปเราโดนตรงไหนอะ
โดนเนี่ยครับโดนไข่ครับเอาไม่ใช่ไม่ใช่หยอกหยอก เออโดนตรงไอ้ เรียกง่ำขาเอาไม่ใช่ง่ำขามันมา
เงาเออ น่องน่อง
อ่ะอันนี้อันนี้อันนี้จะเป็นแบบน้ำที่
เสียเงินเรียน
คู่แก๊งพวกเรานะมันจะเป็นน้ำ ที่จะช่วยได้สำหรับช่วยได้ทุกอย่างมันช่วยได้ทุกอย่างจริงแบบ
ใช่
บรรเทาอาการเจ็บ ปวด แสบ
แสบร้อน
ได้ได้ทุกอย่างมันบรรเทาได้ทุกอย่าง
หนาว ยังยังยังตกกระสอบตกกระสอบ
ยังยังครับยังยังยังสอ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 ง
ตกกระสอบตกกระสอบ
สอง สอง
เอาไป
ยังยังยัง
สอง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 ครับสอง
ยังยังยัง
สอง มีสองครับ มีสองครับ
เปียบ
อ่าหวานเจี๊ยบโคตรตึงอ่ะตรงเนี้ย
เข้าใจหรอ โอเคครับผมตรงนี้นะครับ
เอาเลยครับเอาเลย
เดี๋ยวเสียวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ one
อย่า
เดี๋ยวนะ
วันดู
เล่ง
เล่นแก
เล่งแก
เล่นใหญ่ ไอ้เหี้ยทางทางนี้ไอ้เหี้ย
ไม่เอาออกเหรอไม่เอาออกเหรอ
เฮ้ยมันไม่เข้าเนี่ยเฮ้ย
เขา
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เข้าเนี่ยเออ
เฮ้ย
เฮ้ยไม่เข้าไอ้เหี้ยมึงเหลี่ยมนี่หว่าไอ้เหี้ย
เหนียวอ่ะ
อาจารย์
มึงเหลี่ยมมึงเหลี่ยมเอาใหม่เลยไอ้เหี้ย้เออไม่เอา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 ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ ยเรา โกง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  สองครับเอาใหม่ครับหนึ่งสอง ไอการเอาออกครับผมอ้าวเชี่ยฟังผิดไอ้เหี้ยเออ
ขาก่อน
เล่นรู้วะเนี่ย
ขาเป็นคิวเดี๋ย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 ว เดี๋ยวโอ้เส้นเลือดใหญ่นะโอ้โห
ตอนหนึ่ง อันดับหนึ่งอันดับหนึ่งสามครับ
หนึ่งสอง
หนึ่ง
แม่ช่วยด้วย โอ้ยไม่ก็
ใจ
โอ้ยโอ้ย
โนมโต
โอ้ยยังมาต้องโอ้ยโอ้ยโซดาโอ้เหล่าไส้โอ้เหล่าไส้
ไอ้นม เรา
รีบรีบมันยังอีกยังอีกยังไม่รีบอีกไอ้สัตว์ เดี๋ยวโอ้ยโอ้โหไม่ต้องรีบเลย อย่าหาทำบอกเลย
เห็นปะเนี่ย
จริงๆอย่าไปหาทำนะครับ เด็กๆน้องๆทุกคน
ชิวๆฟุกสี่สิบ
ผู้ชิบโดนตรงไหน
แขนครับ
บาดแขนนะ
คุณมีอะไรเหมือนนมจิจัดไหมเนี่ย
มีครับ น้ำมันรอยแดง
เดี๋ยวเดี๋ยว
โดนที่อะไร
น้ำมันรอยแดงครับ
ท่านได้มาจากไหน
โดนอะไร
โปรดติดตามตอนต่อไปครับรอยแดงนี้มาจากไหนเดี๋ยวรู้กัน
รับรับรับจากอาจารย์
อันนี้อะไรเนี่ยของพ่ออะไรอ่ะ
อาจารย์อาจารย์เจตมอบมอบให้
มอบอะไรครับเนี่ย
เป็นเป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไร
คืออะไรครับเนี่ย
คือเขียมดแดงกัดครับ โอ้ยเหี้ยมดแดงกัดเหี้ย เป็นลม
อ๋ออ๋อหนึ่งถึงสามจริงๆอันนี้อันนี้
ไม่ไม่ต้องหนึ่งกับหนึ่งทีเดียวไม่ต้องสามกูรู้กูรู้เลย
โอเค
แม่งไม่น่าทำมาคลิปพี่อ่ะเดี๋ยวเป็นไรสาระชิบหายเลยเหี้ย
วางไว้
เดี๋ยวมันนึงนี่กูต้องมาที่ก่อนไอ้เหี้ยมันต้อง
วางไว้
มาขึ้นแล้วขึ้นแล้วเหี้ยมาเลยเหี้ยเหี้ย เออเดี๋ยวใจเย็นโอ้นะโมตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ พระยาโคพระยาคานะโมทายะ
อย่าหาทำ
โอ้โห ที่สุดเลยเพื่อน แม่มึงนับก่อนดีเฮียมึงบอกกูด้วย
พี่นนท์พี่นนท์จับแขนไว้หน่อยครับ
โอ้โห
พี่นนท์จับแขนจับแขนจับแขนจานไว้หน่อย
เนี่ยนิ้วอ่ะนิ้วอ่ะไปไหน
นับนับนับด้วยเฮียหนึ่งสองสามเออเดี๋ยวนับนับ
อ่ะเอาวางไว้
เอานะ
วางไว้
เอา
อ่ะ
มือนิ่ง
หนึ่ง สองไอ้
เดี๋ยวนิ่งปิ๊บ นี่ทำไมมันแดงวะ
กระจอกเกิน
เกินเฮ้ยอย่า
เหี้ยเหี้ย เหี้ย กระจอกพองไอ้เหี้ยเอ้ยบอกเล่นหาพองไอ้เหี้ย โอ้เจ็บเกินเอาหกดิรอพองเหรอวะเนี่ยเจ็บนี่ ไอ้เหี้ยมึงโอ้เร็วๆดิกูจีบ เออไม่ต้อง เร็วดิโอ้โหแขนกูแดงหมดแล้วเนี่ย
แขนเหรอ
โอ้ยเอาเกาะโคตรเจ็บเลยไอ้เหี้ยกูเจ็บจริง โอ้โหเหี้ย
จะโคตรเยอะตรงนี้บอกเลยอ่ะ ดิเรียบ
อย่าหาทำนะ กระจอกเกิน
ผม พร้อมแล้ว เราจะเริ่มกันแล้ว ที่ต้นขา พร้อมแล้ว แม่งเอ้ย หาเรื่องทำไปเรื่อย อืม
ขา โอ้ขาขาวมาจนแล้วเนี่ย ตึงไหมตึงไหม
มียาดี น้ำอ้อย น้
หมูท่องนะหมูนี่มันกูจริงๆ
ำไม่ใช่
เดี๋ยวไม่ใช่ฟังชัดเลย
อืมกลิ่นหอมเหมือนกันนะเนี่ย
กูนับแค่หนึ่งพอนะ
เอ้ย
ไม่เข้าไหมเนี่ยไม่เข้าดิ
แม่งเอ้ยแม่งเอ้ยขออันเดียวด้วยโอ้
เข้าทางเดียว
อืมอืมกอดเองโอ้ยมันก็เหมือนโอ้
เอ้ย
แมง
ดึงออกก็ได้
แมงพาใครพาเล่นเนี่ย โอ้ยอีกดอกหนึ่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่ใช่เอาเฮียทางไหนบ้าง
แต่ ตลกบ่อยอะเดี๋ยวเยี่ยวแตกนะมามา
ตรงเดิมตรงเดิมตรงเดิมเลยตรงเดิมเลย
มา มา
ยา
มาอื้อหืออื้อหือเข้าอันเดียวอีกแล้ว อ่า
อืม
อ่าอ่าเร็วๆเถอะเร็ว
ผมลงกระทะให้
การไฟแรงเกินนี่เออเดี๋ยวกูย่าง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้เหี้ย
ที่อยู่ทางนั้นเดี๋ยวทำต้องให้
หืมสัตว์เสียว
ยัง เฮ้ย
อืมแม่งหนังเหนียวว่าแม่งเข้าไม่สุดจักอันเลยวะ
พี่ได้อาบน้ำมาไหมเนี่ย
หนังเหนียวเกิน
ทอดทอดทอด
อาบน้ำไหมเนี่ย
นี่เข้าเข้ากับจึงเดียวเองโอ้โหหนังเหนียวว่ะ อย่าทำ คลิปหน้าไว้เจอกันใหม่ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ว่าเราจะทำอะไรกันอีกบ๊ายบาย